สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่น Blox Fruits นะครับ ก็คือเป็น map นี้เลยนะครับ ซึ่งวันนี้ผมว่าผมจะมาเล่นผลพิษนะครับ ก็คือว่ามันมีผลพิษมาใหม่นะแน่นะทุกคนเนี่ยผลพิษเนี่ยนะเนี่ยมันเป็นผลที่แบบว่าอยู่ในหน้าปกของเกมนะครับเออซึ่งวันนี้เดี๋ยวผมจะมาซื้อผลนี้นะครับ ตอนนี้นะครับ Robux ผมมีอยู่ สามพันเก้าร้อยสี่สิบแปด นะครับ สปอนเซอร์ร้านเข้าด้วยนะครับ <laughs> จะได้จะได้แบบมีแบบผลมี Robux อะไรเยอะๆอย่างเงี้ยจะได้ทำคลิปให้ทุกคนดูโอเคเดี๋ยวผมขอซื้อเซิร์ฟวีกันเซิร์ฟวีผมนี่ไม่ได้ซื้อมานานแล้วนะครับก็คือไม่ได้เล่นเลยอ่ะตอนนี้ผมก็ซื้อเป็นเซิร์ฟวีนะครับแล้วผมก็จะเข้าไปเล่นในเซิร์ฟตัวเองเลยเดี๋ยวกันโอเคไปตือเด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 ือตึงตึงตึงปิดเพลงเลยครับเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ <laughs> เฮ้ยแล้วผลอยู่ตรงไหนอ๋อตรงนี้ตรงนี้อ่าผมลืมเลยผมลืมโอเคทุกคนเดี๋ยวผมจะมาซื้อเลยนะครับผมไม่ซื้อในร้านนะครับเพราะ ไม่มีใครเป็นสปอนเซอร์นะครับร้าน <laughs> โอเคเดี๋ยวมาซื้อกันผลพิษถ้าผมจำไม่ผิดมันจะชื่อว่าเวนอมนี่ไงเวนอม สองพันสี่ร้อยห้าสิบ Robux เราก็จะเหลืออยู่ หนึ่งพัน Robux หนึ่ง สอง สาม กดซื้อไปอืม นั่นแหละเรียบร้อยทุกคนผมผมมีแล้วครับผมมีแล้วผมมีผลนี้แล้วโอ้โห สามร้อยผมจะฟาร์มไม่กันถึงสามร้อยเดี๋ยวผมไปดูก่อน skill Z คืออะไรวะ อะไรอะ skill Z คืออะไรเฮ้ยมันมีนี่เหมือนมังกรด้วยอ่ะไอทางขวานี่น่าจะแปลงร่างปะแปลงร่างเป็นเหมือนมังกรปะเออเออ เออใช่เลยโอเคตอนนี้ผมไม่ได้อัพดาบนะครับอ๋อผมอัพผลปีศาจโอเคเดี๋ยวผมลองดูดิเป็นไง ปิ้วเฮ้ย โคตรกาก <laughs> เออใจเย็นใจเย็นเพื่อนใจเย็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 นไว้ใจเย็นนะหรือว่า skill แรกมันไม่ค่อยเท่าไหร่วะทุกคนเออผมว่านะต้องแบบว่าเออเดี๋ยวผมขอฟาร์มก่อนปะมาดิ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  <laughs> ก็มาดิก็ไม่ได้กลัวหรอก <laughs> จะหูจะว่า กูตายกูตายกูตายมา มามาดิมาดิโอ้โห เฮ้ยมันโดนพิษอยู่นะเฮ้ยเอาว่ะมาผมผมไม่ยอมนะครับผมบอกเลยผมไม่ยอมโอ้ยอย่าตีไกลแม่งอย่าโกงดิอย่าโกงดิไอ้แน่แน่มันกดตีได้กดต่อยกดต่อยไม่ได้นี่หว่าแม่งเอ้ยกว่าจะขึ้นได้หุยขึ้นขึ้นเท่าไหร่ขึ้นเท่าไหร่ขึ้นเท่าไหร่ขึ้นเลย mastery ผมคูณสองนะครับตอนนี้เอาแล้วเอาแล้วไปแล้วครับตอนนี้ไปเวลห้าสิบห้าแล้วครับตอนนี้เอา เวลห้าสิบห้าดูเร็วที่สุดนะครับเราจะมากด F กันนะทุกคนกดหนึ่ง สอง สามปั๊บเยโดอะไรอ่ะมันคืออะไร ฮะมันไม่ใช่แปลงร่างเหรอก็ผมนึกแปลงร่างไม่ใช่เหรออ่าเดี๋ยวเดี๋ยวลองดูนะครับกด F เฮ้ยแล้วมันหายไปไหนอ๋ออยู่นี่เฮ้ยแรงแรงอยู่นะ ทำไปเล่นไปแรงอยู่นะแรงอยู่แปลว่าไม่แรงผมไม่รู้นะครับว่า combo ผลปีศาจนี้มันคืออะไรยังไงนะครับทุกคนรู้ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะทุกคนนี่ผมจะมาลองดูว่าผลนี้มีอะไรโอ้โห เอาว่ะ mastery ขึ้นละครับตอนนี้เป็นเวลหกสิบเก้าแล้วต่อไปนะครับเวลหนึ่งร้อยแป๊บเดียวเท่านั้นแหละเนาะถ้าใครอยากซื้อเสื้อนะครับซื้อได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะทำเสื้อใหม่มาดีกว่าโอเคเดี๋ยวผมค่อยทำเสื้อใหม่นะครับเดี๋ยวเอาเสื้อพวกนี้ไปก่อนเนาะเดี๋ยวใช้พวกนี้ไปก่อนเดี๋ยวผมจะเสื้อใหม่มาขายนะครับเนาะก็ลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับเนาะโอเค มานี่น้องมานี่ เอ้ยเอาว่ะเป็นไง มันหายไปไหนวะอ๋ออยู่นี่ <laughs> มาแล้วมันหายไปไหนมันอยู่นี่เหรอเอางี้ทุกคนทุกคนอยากดูคลิปยี่สิบสี่ชั่วโมงของ Blox Fruits ไหมครับอ่ายี่สิบสี่ชั่วโมง Blox Fruits ก่อนยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยเล่นเล่นก่อนมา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 ถ้าทุกคนอยากให้ผมทำยี่สิบสี่ชั่วโมงใน Blox Fruits ผมทำให้ได้นะครับทุกคนถ้าทุกคนแค่บอกว่าเออจะดูนะครับพี่แบ็คสุดหล่ออะไรอย่างเงี้ยเออ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าผมจะถึงเวลสามร้อยหรือเปล่านะครับถึงเลทเนาะโอ้โหเราเออไม่รู้นะครับว่าเวลาผมพอหรือเปล่าเพราะว่าผมต้องไปเล่น FiveM เนี่ยนะครับเพราะว่าผมต้องไปเปิดกาชานะไปปั๊บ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 ปัง เอ้ยเป็นไง combo คอมจอยคอมจอยเรเลเซนซิวเอ้ยเอาว่ะเอาว่ะอะไรบ้างกันไม่รู้อ่ะ ใจเย็นไว้เพื่อนใจเย็นไว้ใจเย็นไว้ใจเย็นไว้เพื่อนอ่ะโถว่าวไปหนึ่งทีต่อยไปดิหนึ่งที โอ้ยมันทำ skill รัวจังอ่ะใจเย็นดิพี่ไม่ได้เล่นนานน้องโอ้โหซัมเมอร์บ่เอ๊ะเอ๊ะคือซัมเมอร์บ่หึซัมเมอร์บ่ อันนี้ เวลแปดสิบหกแล้วอยากจะรู้จริงๆไอ้ skill หนึ่งร้อยโอ้โหแม่งเอ้ยสามร้อยนี่ฟาร์มเท่าไหร่วะเนี่ยเฮ้ย มานี่น้อง อุ้ยกระเด็นไปโคตรไกลเลย <laughs> มันต้องกลับมาที่เดิมนั่นว่าละมันต้องกลับมาที่เดิมต่อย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 โอเคเราต้องต่อยนะครับทุกคนอืออ่า <laughs> เฮ้ยเก้าสิบเอ็ดแล้วแน่ฮัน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 แน่ ฮันแน่ <laughs> กูแตกกูแตก <laughs> ไม่ตายครับไม่ตายครับไม่ตายครับเขาเรียกว่าเทพเทพเทพรวมกลุ่มเทพไปรวมกลุ่มเทพไปรวมกลุ่มแต่ตอนนี้กูไปรวมกลุ่มก่อนจะตายโอ้ยตายเฮ้ยพิษแม่งแรงอยู่นะผมว่านะถ้าคนเล่น combo เป็นๆนะเหมือนเหมือนปืนพิษปะเออมันไม่เหมือนปืนพิษอะที่แบบว่ามีติดพิษอะไรอย่างเงี้ยเออเฮ้ยผลนี้ก็เจ๋งอยู่นะเออเจ๋งแหละแม่งโอ้ยโอ้ยไว้ก่อนโอ้ยไว้ก่อนตอนนี้นะครับเลือดผมเหลือสองพันนะครับเราจะตีตีมันเอออ่า พุ่งพุ่งเสร็จปุ๊บ combo ต่อโอเคมันเด้งไปที่นู่นแล้วหนีดิอ่าหนีก่อนนะครับเราหนีเราหนีเราหนีปุ๊บแล้วเราก็มานี่แล้วเราก็หนีอ่าผมผมพอไปละผมพอไปละเออมามาผมพอไปละผมพอไปละ นั่นแน่ ฮันแน่ฮันแน่ฮันแน่ มานี่น้องเฮ้ยเฮ้ยพิษอุ้ยพิษพิษอะไรวะนะ <laughs> พิษอะไรแต่กูจะตายแล้ว ใจเย็นใจเย็นเฮ้ยเฮ้ยพิษพิษพิษปล่อยพิษทำงานปล่อยพิษทำงาน ไปไปไปดูนะครับ ตายละมันตายละ <laughs> มันมันตายจริงๆด้วยมันมันตายแล้วอ่ะมันมัน <laughs> เมื่อไหร่มึงจะตายเนี่ย <laughs> เออเมื่อไหร่จะเอ้ยเวลหนึ่งร้อยแล้วเวลหนึ่งร้อยแล้วเฮ้ย skill X skill X skill X หนึ่งสองสาม อู้ อู้ อะไรวะต่อยมันต่อยมัน เฮ้ยเอาวะ skill skill Z ต่อเอ้ยเอาวะอุ้ย skill Z โคตรแรงโอ้แม่งเอ้ยมันไม่ให้มันตั้งแต่ skill แรกเลยวะเอ้ยน่าจะเหมือน skill F ที่มันเป็น skill ที่แบบว่าให้เราไปแบบว่า dash อะ dash ไปแล้วก็มันจะมีโอกาสที่แบบว่ามันล้มนะทุกคนเนี่ยเดี๋ยว skill F ผมทำให้ดูเห็นนะเนี่ยเนี่ยมันจะล้มเห็นนะมันจะล้มมันล้มล้มอ๋อล้มนี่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  อ่า X ต่อเออแล้วเราก็หนีนี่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 เฮ้ยผมพอเล่นเป็นแล้วผลเนี่ยผมพอเล่นเป็นละ เอ้ยนั่นแน่ <laughs> มันแรงจังวะ ตู้มา เป็นไงผมผมขอฟาร์มให้ถึงเวลสองร้อยก่อนนะทุกคนเดี๋ยวฟาร์มก่อนเอ้ยมันมีฮาคิด้วยวะแล้วทำไมผมไม่ใส่ฮาคิแต่แรกวะเออผมลืมไปเลยว่ามีฮาคิอย่าบอกนะมีอันนี้ด้วยนั่นไงกูลืมจริงๆด้วยโทษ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 
Two thousand years later.
โอเคนะทุกคนตอนนี้เราก็เวลสองร้อยแล้ว ฟาร์มโคตรนานเลยอ่ะผมว่าจากเวลสองร้อยไปเวลสามร้อยนี่ผมว่าผมน่าจะแบบไปเสกบอสมาแล้วก็ตีแล้วก็ให้คนมาช่วยตีน่าจะดีกว่านะครับโอเคทุกคนมันก็ไม่ได้ยากเกินไปใช่ปะเออจริงๆโอเคเดี๋ยวเรามาดูนะครับเวลสองร้อยนี่มันคืออะไรนะครับทุกคนผมลองดูนะหนึ่งสองสาม เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะอ๋อมันจะมีพิษอยู่รอบๆตัวอ๋อแบบนี้แบบนี้ปึ๊บปึ๊บอ๋อประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้แล้วมันทำ damage แรงเปล่าวะเดี๋ยวเดี๋ยวผมลองดูก่อนผมลองเปิดฮาคิดูนะ skill C เดี๋ยวรอก่อนนะครับรอก่อนนะครับอ่ารอปึ๊บอ่าปึ๊บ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 ฮะมันจะไป combo กับ skill อื่นเหรอใช่ไหมอ๋อนี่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 ทีละสองร้อยทีละสองร้อยอ๋อทีละสองร้อย สองร้อยไหมล่ะใจเย็นนะเพื่อนเฮ้ย อ๋อมันจะเป็น barrier นะครับถ้าให้ผมเดานะครับ skill สามร้อยเนี่ยจะเป็น skill แปลงร่างนะครับที่มันแบบว่าตัวใหญ่โอ้โห อีกยาวๆเลยครับยาวๆเลยยาวๆเลยครับยาวๆเลยอ่าเราต้องแบบอยู่ใกล้ๆมันนะครับอ๋อผลพิษนี่เราต้องแบบเล่นระยะใกล้นะผมว่าจริงๆใจเย็นนะเพื่อนใจเย็นนะเพื่อนใจเย็นนะเพื่อนใจเย็นใจเย็นด้วยใจเย็นไว้ก่อนใจเย็นไว้ก่อนใจเย็นไว้ก่อน โอ้ยฮ่าฮ่าเฮ้ยไปสองร้อยสองแล้วโอเคเดี๋ยวผมขอไปฟาร์มถึงสามร้อยกันนะครับ โอเคนะทุกคนตอนนี้เราก็ถึงสองร้อยเก้าสิบเก้า mastery แล้วอีกตัวเดียวนะครับทุกคนซึ่งตอนเนี้ยทุกคนดูเวลาดิสามทุ่มผมถ่ายตั้งแต่ตอนไหนวะตั้งแต่ตอนที่ประมาณกี่โมงวะตั้งแต่ตอนบ่ายวะเออ <laughs> เนี่ย mastery ผมเพิ่งได้แค่เนี้ยแล้วผมไปทำอย่างอื่นนะคือไว้เล่น จี ที เอ บ้างอะไรบ้างนะทุกคนเออเดี๋ยวมันก็จะครบละมา แล้วผมก็ฟาร์มตอนนี้ผมฟาร์มไปเป็นชั่วโมงเลยนะครับเนาะแล้วผมก็ซื้อคูณสองมาด้วยเพิ่งซื้อมามันจะครบละไหนๆก็จะครบแล้วมาหนึ่งสองสามปะโอเคมาตอนนี้สามร้อยแล้วมาดูนะครับว่าสามร้อยเนี่ยมันจะมีอะไรใจเย็นนะเพื่อนฮ่าสามร้อยนะครับตัว V นะครับตัว V นะครับทุกคนดูนะครับหนึ่งสองสาม เย็ดดู เฮ้ยแล้วไงต่อมันตีไม่ได้กดตีไม่ได้เนาะเออกดนี้ปัก ปัก เฮ้ยเหมือนมันเปลี่ยนโอ้โห เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันเป็นเมฆพิษทุกคนมันเป็นเมฆพิษมันเป็นเมฆพิษเฮ้ย เอ้ยเอ้ยแต่มันโอ้โห โอ้โห เฮ้ยแม่งโคตรโกงโกงนะผมว่ามันโกงมากเลยนะเอาแล้วเอาแล้วแต่ผมไม่ค่อยรู้จักคอมโบมันหรอกครับตอนนี้โอเคฮะอะไรนะแล้วตอนทำไมอ๋อมันมันมีหลอดนะมันมีหลอดอ่าทางนี้นะครับนี่นี่มันมีหลอดตรงนี้ด้วยนะทุกคนอ่ามันจะเป็นหลอดที่แบบว่าเราจะแปลงร่างได้ตอนไหนก็ช่างอะไรเงี้ยเออไม่ใช่ดิถ้ามันหลอดเต็มแล้วเราจะแปลงได้เหมือนมังกรนั่นแหละนะทุกคนโอ้โหแม่งโคตรโกงฟาร์มต้องนาน ulti ใช้ได้แป๊บเดียวอะไรวะนี่ผมว่าไอ้ผลเนี่ยน่าจะ พี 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 ดีนะแต่ว่าผมไม่เคย พี พี เลย <laughs> โอเคนะครับตอนนี้ก็ตัววีเต็มแล้วโอ้โหทุกคนดูโอ้โหดูดิตัวยังใหญ่เลยตัวใหญ่จัดผมบอกเลยแม่ง skill อะไร skill อะไรบ้างวะเนี่ยตอนเนี้ยมันโอ้โหไม่รู้เปลี่ยน skill อะไรบ้างแต่ตอนนี้ก็คือแบบ skill C นี่คือฝนนะครับ skill C นี่คือฝนทุกคนดูแล้วเหมือนถึกกว่าเดิมเยอะมากอ่ะ ดูดิดูดิมันตีผมไม่เข้าเลยตีผมไม่ค่อยเข้าเลยอ่ะเฮ้ยแม่งผลนี้โอ้โหเรียบร้อยตายแล้วมั้งนะตายแล้วนะเพื่อนตายเด้อเออโอ้โหโคตรโกงเฮ้ยผมว่าผลนี้โอเคเลยนะเนี่ยจริงๆนะแต่แต่มันแต่มันแปลงร่างแป๊บเดียวเองอะแต่มันแปลงร่างแป๊บเดียวเองอะแล้วมันก็หายแล้วอะ อะไรกันนะเนี่ย ปาก เออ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 ขอโทษครับขอโทษครับเมื่อกี้ผมแปลงร่างเล่นครับ <laughs> โอเคนะคือสำหรับวันนี้นะครับก็ผลพิษก็จะมีประมาณแค่นี้นะครับเนาะก็แม่งโคตรโกงผมบอกเลยตอนแปลงร่างอ่ะมันจะถึกมากด้วยแล้วมันก็แบบเปลี่ยน skill เหมือนผลพระปะเออประมาณผลพระเลยอ่ะอะไรประมาณเนี้ยแต่ผลพระมันจะอยู่ได้ตลอดไงเออแต่อันนี้มันอยู่ได้ไม่ตลอดนะครับโอเคสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับรักทุกคนนะครับจุ๊บ